สวัสดีจ้าพี่น้อง ย้ายจากพัทยามาอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยมาปลูกผักปลูกมีบ่ค่อยได้มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ทักทายหาพี่น้องเลย บ่ค่อยได้ลงคลิปพร้อม ก็เลยปลูกผักพี่น้อง มาแปะผักปลูกผักไว้กิน ก็ ปลูกไอ้ แปะผักพี่น้องไอ้ผักอิหยังอะผักไอ้ ชีลาว เอ้ยบ่แม่นผักชีจีนพี่น้อง แล้วก็มาปลูกหอมพี่น้อง เพิ่งกลับมาได้2 มื้อนี่ล่ะพี่น้อง2 มื้อนี่ละ3 มื้อนี่ละ ก็เลยมาอัปเดตไอ้ช่อง ราตรีภูมิชัยให้พี่น้องได้เบิ่ง ปลูกแล้วแล้วนี่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องราตรีภูมิชัยให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกำลังใจให้แน่จ้ะ ก็ปลูกหลายอย่างอยู่ล่ะพี่น้องแต่ตอนนี้คือมาอัปเดตให้นี่ให้เบิ่งบัดที่นี่ก็รอเบิ่งตอนมันโตเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิมีผักหยังแหน่ สิมีผักหยังแหน่เขาสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ ก็ปลูกไอ้ทั้งไอ้บักเขือพี่น้องเอ้ยบักเขือเชอรี่ ผักอีตูเฮานี่ละก็ต้องไอ้ ปลูกลูกอีกประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์ละคือมันค่อยสิงอก อันนี้กับต้นพริกพี่น้อง ซื้อมาท่านปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ปลูกท่านแล้วล่ะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องราตรีภูมิชัยให้แน่พี่น้อง มาถึงบ้านได้2 มื้อพี่น้อง มาถึงบ้าน2 มื้อก็ท่านได้เฮ็ดอีหยังพี่น้องก็ต้องเฮ็ดสวนผักแปลงผัก ก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อนี่ล่ะ อยู่สวนจ้ะ สวน ในบ้านนี่ล่ะจ้ะข้างบ้านแต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดเล้าไก่เนาะ พี่น้องเอ้ยก็มาอัปเดตจ้ะเบิ่งยังหกอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่งมาได้2 มื้อเนาะ เพิ่งมาได้2 มื้อก็ได้มาลงลุยปลูกสวนนำแล้วก็แม่ก็บ่ค่อยสบายพี่น้องอย่าเฝ้าอย่าว่ากันเด้อไอ้พี่น้องผู้ที่ไอ้ ขึ้นไอ้ ไลฟ์สดกันก็ได้อย่าฝ่าว่าราตรีเด้อว่าราตรีบ่ว่างเด้ออีกอย่างนึงแม่ราตรีก็บ่สบาย แม่ราตรีก็บ่สบายเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อนแต่ก็ยังบ่ได้อัปเดตแม่ให้เบิ่งเท่าใดดอก ท่านได้2 มื้อแรกมาน่ะก็ไปนอนกับแม่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ว่าปลูกผักสะระแหน่พี่น้องไปเอามาแปะเอาจักสิเกิดนี่ข่อยบ่เกิดหรือข่อยสิได้รื้อทิ้งใหม่ก็บ่รู้ ก็ต้นบักฮุ่งไอ้แขกดำพี่น้อง ปลูกเอามาหว่านเอามาปลูกไว้ตอนที่ข่อยบ่อยู่แหละพี่น้องช่วงหน้าฝน หม่องนี้ก็ว่าสิเผาอันนั้นก็ต้นบักฮุ่งพี่น้องเห็นบ่หุ่นต้นบักฮุ่ง กำลังสิทำความสะอาดพี่น้อง อันนี้ก็ว่าสิเผาแต่ก่อนปีวังหันนี่ข่อยเฮ็ดมันพี่น้อง ข่อยมีความจำเป็นได้ติดหนี้ติดสินแหละพี่น้องเอ้ยข่อยไปเฮ็ดงานในโรงแรมอยู่พัทยาน่ะ แต่ข่อยก็กลับมาแล้วล่ะ เขาเลิกจ้างแล้วย้อนโควิดนั่นล่ะ อันนี้ก็ทันได้ปลูกหรอกเป็นดินเปล่า มื้ออื่นพุ่นล่ะก็บ่ฮู้ว่าสิลงอีหยังพี่น้อง ก็ค่อยติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงพี่น้อง เลี้ยงมดแดงนำเด้นี่พี่น้องบ่แม่นของคอยเด้อนี่ ต้นบักม่วงสองต้น อันนี้ก็ต้นบักนาวพี่น้อง นี่ต้นบักนาว ต้นบักนาว ต้นบักนาวก็ อันนี้ก็ต้นบักกูดพี่น้อง ต้นบักกูด อันนี้ก็ต้นบักกูดพี่น้องเอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ นี่หน่วยบักกูดต้นบักกูดพี่น้อง นี่ก็ต้นบักนาวหน่วยบักนาวพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ก็ได้คลิปนี้ก็มาซ้ำนี่ก็ติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะติดตามต่อไปเนาะคลิปต่อไปว่าสิเป็นจังใดแน่ว่าปองก็ขอโทษหลายๆกับเพื่อนๆเด้อจ้า ที่ปองก็บ่ค่อยได้ฮอดบ่ได้ลงคลิปทุกมื้อทุกมื้อซ้ำจ้าหวัดดีจ้า